นี่คือบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ ประมาณตี 5 51 52 นาทีนะครับ ของต้นพฤษภา 2566 นะครับ ก็คือวันที่ 2 พฤษภา 2566 นั่นเองนะครับ สภาพแสงเป็นยังไงบ้างครับ นี่เปิดที่ F กว้างสุดเลยนะครับ คือ F2 นั่นเองนะครับ ผมเลนส์ XC F2 XC 35 F2 นั่นเองนะครับ XC 35 F2 นั่นเองนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ นี่ถ่ายเป็น Full HD 60 เฟรมนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ เป็นยังไงบ้างครับ โอเคใช่ไหมนะครับ สภาพแสงเป็นยังไงบ้างครับ สีเป็นยังไงบ้างครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ รับได้ใช่ไหมนะครับ นี่เปิดเป็น Simulation Antenna Bleed Bypass นะครับ โอเคนะครับ ครับ สวัสดีครับ ครับ เป็นไงบ้างครับ ตอนนี้ประมาณเวลาตี 5 57 58 นาทีแล้วนะครับ สภาพแสงเป็นยังไงบ้างครับ แสงสีเป็นยังไงบ้างครับ โอเคใช่ไหมนะครับ โอเคใช่ไหมนะครับ ภาพนิ่งไหมนะครับ โอเคใช่ไหมนะครับ ครับ นี่คือ Full HD 60 เฟรมนั่นเองนะครับ ของกล้อง FUJI X-T4 นั่นเองนะครับ FUJI X-T4 นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ เป็นยังไงบ้างครับ สภาพแสงสีเป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้ประมาณ6 โมง 3 นาที6 โมง 4 นาทีแล้วนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ ชัดเจนดีไหมนะครับ ก็ยังเปิดที่ F2 อยู่นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ ครับ เป็นยังไงบ้างครับ ชัดเจนดีไหมนะครับ ตอนนี้แจ่มดีไหมนะครับ หรือว่ามืดไปนิดนึงนะครับ ถ้ามืดไปมันก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากเติมไฟนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดคิดว่าแค่นี้ก็ยังโอเคไม่เป็นปัญหาก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็เปิดรูรับแสงกว้างสุด F2 แล้วก็ใช้อย่างนี้ไปได้นะครับ แต่บางคนอยากบอกว่าต้องการให้ชัดหลังชัดนิดนึงนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เปิด F แคบกว่านี้นิดนึงนะครับ แล้วก็เติมไฟเอาเองนะครับ โอเคนะครับ ครับ ตอนนี้ประมาณ6 โมง 12 13 นาทีแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ยังเปิด F2 อยู่นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ เดิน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 ต่อเดินต่อเดินต่อ สภาพแสงสีเป็นยังไงบ้างครับ โอเคดีใช่ไหมล่ะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ เราจะเดินมาใกล้ๆ ตลาด นะครับฝั่งตรงข้ามเป็นตลาดนั่นเองนะครับ เราจะมาเดิน มาเข้าโลตัสนะครับแต่เราไม่ได้ถ่ายโลตัสนะครับ เพราะเราจะ ถ่ายบรรยากาศด้านนอกให้ดูนะครับว่า ภาพแสงสีเป็นยังไงบ้างครับนั่นเองนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ วิดีโอ Fuji X-T 200 กับ เลนส์ XF 16-80 FC นะครับ เป็น Full HD 60 เฟรมนะครับโอเคนะครับโอเคนะครับ โอเคนะครับโอเคนะครับ ครับครับ ครับ สภาพเป็นยังไงบ้างครับโอเคใช่ไหมนะครับโอเคใช่ไหมนะครับ เปิดกันสั่นด้วยนะครับ เพราะว่าใช้กันสั่นในตัว กล้องกับกันสั่นในตัวเลนส์นะครับ กันสั่นแบบดิจิตอลนะครับดิจิตอล IS นะครับโอเคนะครับโอเคนะครับ ครับ เป็นยังไงบ้างครับเป็นยังไงบ้างครับ แสงสีเป็นยังไงบ้างครับโอเคใช่ไหมนะครับโอเคใช่ไหมนะครับ ครับสวัสดีครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ6 โมงเย็นแล้วนะครับ 18 นาฬิกาแล้วนะครับสภาพแสงสีเป็นยังไงบ้างครับโอเคใช่ไหมนะครับโอเคใช่ไหมนะครับ ครับเดินต่อนะครับเดินต่อนะครับรับได้ใช่ไหมนะครับรับได้ใช่ไหมนะครับโอเคนะครับโอเคนะครับ ครับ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  ครับ ครับ โอเคนะครับโอเคนะครับโอเคนะครับ ครับสวัสดี สวัสดีครับนี่คือตอน ตี 5:20 กว่านาทีนะครับของกลางเดือน กรกฎาคม 2566 นะครับ ถ่ายด้วยกล้อง Fuji X-T4 ติดกับเลนส์ XC 35 F2 นะครับโอเคนะครับเป็นยังไงบ้างครับโอเคไหมล่ะครับ มืดไปหรือเปล่าครับหรือว่ากำลังดีนั่นเองนะครับเปิดที่ F กว้างสุดแล้วนะครับคือ F2 นั่นเองนะครับโอเคนะครับโอเคนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ สภาพแสงสีรับได้ไหมนะครับแสงเป็นอย่างนี้ over หรือ under หรือว่ายังไงบ้าง ครับคุณคิดว่าเป็นยังไงบ้างครับโอเคนะครับโอเคนะครับ กันสั่นดีไหมนะครับโอเคนะครับ ครับเดี๋ยวจะเดินต่อนะครับโอเคนะครับโอเคนะครับ ครับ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 สวัสดีครับ ข้างหน้าที่เห็นก็คือดับเพลิงสวนมะลินะครับความสว่างเป็นยังไงบ้างครับยังเปิดที่ F2 อยู่นั่นเองนะครับโอเคนะครับความสว่างเป็นยังไงบ้างครับโอเคนะครับโอเคนะครับ เดินต่อนะครับเดินต่อนะครับ ตรงขึ้นไปข้างหน้านะครับตรงขึ้นไปตรงขึ้นไป ตรงขึ้นไป ดับเพลิงและกู้ภัยสวนมะลินั่นเองนะครับโอเคนะครับโอเคนะครับ ตรงขึ้นไปตรงขึ้นไปตรงขึ้นไป ตรงขึ้นไปข้างหน้าที่เห็นอยู่นั่นเองนะครับก็คือปั๊มน้ำมันเชลสวนมะลินั่นเองนะครับ ครับโอเคนะครับโอเคนะครับนี่นะครับปั๊มน้ำมันเชลสวนมะลินั่นเองนะครับโอเคนะครับความสว่างเป็นยังไงบ้างครับโอเคนะครับโอเคนะครับ ชัดเจนดีไหมนะครับรับได้ดีไหมนะครับยังเปิดที่ F2 อยู่นั่นเองนะครับโอเคนะครับโอเคนะครับ ครับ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  ครับ ตึกข้างหน้าที่เห็นเนี่ยนะครับก็คือตึกโรงพยาบาลกลางนั่นเองนะครับโรงพยาบาลกลางนั่นเองนะครับตรงใกล้ๆคลองถมใกล้ๆวรจักรนั่นเองนะครับโอเคนะครับใกล้ๆเสือป่านั่นเองนะครับ โอเคนะครับสว่างดีไหมนะครับหรือว่ายังมืดอยู่นะครับโอเคนะครับโอเคนะครับ และข้างหน้านี่ก็คือธนาคารกรุงเทพสาขาพลับพลาไชย นั่นเองนะครับโอเคนะครับโอเคนะครับ ขายเหมือนเดิมเลยนะครับถุงละ30 บาทนั่นเองครับถุงละ30 บาทอยู่เดินกันได้นะครับตรงข้ามโรงพยาบาลกลางนะครับโอเคนะครับโอเคนะครับครับสวัสดีครับ ล้างถนนนะครับล้างถนนกทมล้างถนนนะครับตรงข้ามโรงพยาบาลกลางนั่นเองนะครับโอเคนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ